Palantir หรือ PLTR ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในหุ้นที่ร้อนแรง และเป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุด ตัวหนึ่งในตลาดเทคโนโลยีณเวลานี้เลยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าอะไรที่อยู่เบื้องหลังสมรภูมิความคิดของนักลงทุนเกี่ยวกับหุ้นตัวนี้ คือเรื่องราวของ Palantir เนี่ยมันน่าทึ่งมากเลยนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ จากบริษัทที่เคยทำงานแบบเงียบๆ ลับๆ ให้กับหน่วยงานความมั่นคงอย่าง CIA แต่วันนี้พวกเขากลับก้าวออกมาสู่สปอตไลท์ในฐานะดาวเด่นแห่งวงการ AI ที่ทุกคนต้องจับตามอง แล้วอะไรล่ะ ที่อยู่เบื้องหลังการเติบโตแบบก้าวกระโดดขนาดนี้ แล้วความเสี่ยงล่ะ มีอะไรซ่อนอยู่ภายใต้มูลค่าหุ้นที่ดูเหมือนจะสูงลิ่ว เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ โอเคครับ ส่วนแรกเลยเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่า Palantir เขาพลิกโฉมตัวเองได้ยังไง จากบริษัทที่ทำงานให้ภาครัฐ มาเป็นผู้นำด้าน AI ของภาคเอกชน เพราะต้องบอกว่าตอนนี้พวกเขาไม่ได้เป็นแค่บริษัทที่ทำงานให้ภาครัฐอีกต่อไปแล้ว คือถึงแม้ว่าจะก่อตั้งมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2003 โดยเน้นที่ลูกค้าภาครัฐเป็นหลัก แต่จุดเปลี่ยนของจริงเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อกลางปี 2023 ที่ผ่านมานี่เองครับ กับการเปิดตัวแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า AIP ซึ่งมันเข้ามาเปลี่ยนเกมโดยสิ้นเชิง และทำให้ลูกค้าภาคเอกชนกลายเป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนการเติบโตตัวใหม่ที่ทรงพลังมากๆ เอาล่ะครับทีนี้มาดูกันที่ฝั่งที่เชื่อมั่นใน Palantir หรือที่เรียกกันว่าฝั่ง Bull Case กันบ้าง ซึ่งต้องบอกเลยว่าหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่คำสามคำนี้เลยครับ Artificial Intelligence Platform หรือ AIP ลองนึกภาพง่ายๆแบบนี้นะครับว่า AIP เนี่ยมันก็เหมือนกับระบบปฏิบัติการสำหรับ AI เลย คือมันไม่ใช่แค่โปรแกรมธรรมดา แต่มันเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่เปิดโอกาสให้องค์กรต่างๆ สามารถนำ AI มาใช้กับข้อมูลภายในที่สำคัญ และอ่อนไหวของตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวเลยว่าข้อมูลจะรั่วไหลออกไปข้างนอก นี่แหละครับคือสิ่งที่เปลี่ยนเกมไปโดยสิ้นเชิง และถ้าจะให้พูดถึงตัวเลขที่มันสะท้อนความสำเร็จของ AIP ที่ชัดที่สุด ก็คือตัวเลขนี้ครับ 93% 93%ที่ว่าเนี่ยคืออัตราการเติบโตของรายได้จากลูกค้าเอกชนในสหรัฐ เทียบกับปีก่อนหน้านะครับ ซึ่งถ้าเราดูเทียบกับฝั่งรัฐบาลที่โต 53%เนี่ย โอ้โห เรียกว่าทิ้งกันแบบไม่เห็นฝุ่นเลย นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดครับว่ากลยุทธ์การบุกตลาดเอกชนของ Palantir กำลังไปได้สวยมากๆ แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ จุดแข็งของ Palantir ยังมีอีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่พอองค์กรไหนเอาไปใช้แล้วเนี่ย จะย้ายไปใช้เจ้าอื่นได้ยากมาก เพราะมันฝังลึกลงไปในระบบของบริษัทเลย ไหนจะสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งสุดๆ มีกำไรจริง ๆ แถมเงินสดเต็มกระเป๋าอีก ทั้งหมดนี้มันตอกย้ำว่าพวกเขาคือผู้นำตลาดที่มีของจริง ไม่ใช่แค่บริษัทที่ขายฝันครับ แต่แน่นอนครับ เหรียญมันก็ต้องมี 2 ด้านเสมอ ทีนี้เราลองมาดูอีกมุมหนึ่งกันบ้าง ว่าอะไรคือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดของ Palantir นี่คือภาพสรุปการต่อสู้ของ 2 มุมมองเลยครับ คือฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะมองเห็นการเติบโตที่มันโอ้โหระเบิดเถิดเทิงจาก AIP แล้วก็มีพื้นฐานที่แข็งแรงรองรับ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็จะกังวลเรื่องมูลค่าหุ้นที่มันแพงเกินไปหรือเปล่า การเติบโตในตลาดต่างประเทศที่ยังดูช้า และการแข่งขันที่เริ่มจะรุนแรงมากขึ้น คำถามสำคัญเลยก็คือว่า ราคาหุ้นตอนนี้เนี่ยมันสะท้อนความคาดหวังที่สมบูรณ์แบบไปแล้วหรือยัง คือพูดง่ายๆว่า ถ้าเกิดมีอะไรสะดุดนิดเดียว แค่เล็กน้อยเท่านั้นนะ ราคาหุ้นก็อาจจะร่วงลงมาแรงมากๆได้เลย และทั้งหมดนี้แหละครับ ที่ทำให้ Palantir เนี่ยกลายเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของคำว่า หุ้นสมรภูมิรบ ที่ความเห็นของนักลงทุน มันแตกต่างกันแบบสุดขั้วจริง ๆ มันคือเรื่องราวของสองด้านที่ชัดเจนมากๆครับ ด้านหนึ่งคือธุรกิจที่พื้นฐานแข็งแกร่ง เติบโตแบบก้าวกระโดด มีอนาคตที่สดใส แต่อีกด้านหนึ่งก็คือมูลค่าหุ้นที่ต้องจ่าย ซึ่งมันแพงจนน่ากลัวจริง ๆ คำถามสุดท้ายก็เลยต้องย้อนกลับมาที่ทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้แหละครับว่าสำหรับทุกคนแล้ว Palantir คืออนาคตของ Enterprise AI ที่มองว่าคุ้มค่าทุกราคา หรือมันเป็นแค่ฟองสบู่ลูกใหญ่ที่รอวันแตกกันแน่